สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ ก็ ก็จะอะไรเยอะแยะหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเสี่ยหมูกำลังทำ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยทุกคนทำแบบนี้อะ ทำที่ลากรถอัดฟางนะคะ ทำย้ายลากรถอัดฟาง แล้วทีเนี้ยคันที่ทำไปใส่คูโบต้าค่ะ คันที่ไปใส่ เอ็ม ยู อ่ะ มันใส่กับ New Holland ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องมาทำใหม่นะทุกคน นี่ เมื่อคืนนะคะ ก็ เอ่อ อยู่ทำถึงจนถึงสี่ทุ่ม เอ้ย ห้าทุ่มนะคะ แต่ก็ไม่เสร็จนะคะ ได้ทำ คือเหล็กเนี่ยมันบางมาก จนนุ่นบอกว่า ยังคิดกันอยู่ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ มันบางนะ แต่ว่าดูของอันนี้ ของอันนี้หนานะทุกคน เห็นไหม อันนี้ก็คือเราก็ อะแดปเอา เอาเหล็กที่เหลือใช้อะไรอย่างเงี้ย เหล็กที่มันมีอยู่ อันนี้เสี่ยหมูก็ยังไม่ได้เชื่อมหมดนะ แต้มแต้มไว้เฉยๆนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนมันดึกมาก จนจะเที่ยงคืนนะคะ หนาวก็หนาวนุ่นก็มานั่งส่องไฟให้ตรงนี้ อันนี้นะคะ เขาก็เริ่มเป่ากองแล้วนะคะ เพราะช่างบอกว่าอะไรนะ ติดเทอร์โบแล้วต้องเป่ากองบ่อยๆใช่ไหม
ใช่
ทำไมอ่ะ
รถแรงมันก็ดูดแรง อันนี้ไง อากาศเข้าเครื่องไง
ทุกคนดู ทุกคนมันมีหอยมาอยู่ในนี้
อืม
<laughs> เจ๋ว เจ๋วเหมือนท่อแฝดเราเลย เราก็ทำได้ใกล้เคียงของเขาเลยเดี๋ยวท่อเลย
อะไร
ท่อ เราก็ฝีมือเหมือนกัน
ท่ออย่างท่อเจ้าของซี่ไปทั้งหลัง ท่อเขาตรง
เอามันเป็นแนวคนตัว
ดูพื้นที่มันแคบมากเลยนะ
อือหือ เดี๋ยวดู
โอ้ย
เขาเข้าได้ เข้าได้คนเดียว มันคือเทอร์โบยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
ไม่รู้
รุ่นอะไรคะ รู้ไหม
ไม่รู้รุ่นไม่รู้อะไรเลยครับ รู้แต่ว่าโครงหลังเป็นโครงซิ่ง โครงที่เขาหล่อสั่งหล่อขึ้นมาเองแล้วก็กลึงเอง
มันจวนไหมคะ
ยอด แต่เหมือนความร้อนจะขึ้น
อันนี้คือคุณรัดดึงดับเหรอคะ
ใช่
อ๋อ อีรัดอีท่อนั้นไม่ให้มันคาดึงดับใช่ไหม
อืม พอคาแล้ว
โอ้ย เรามีหอยโข่งอยู่ในนี้
อันนี้คือถ่ายใหม่เลยเหรอ
ฮะ
อันนี้คือถ่ายใหม่เลยเหรอ
ไม่ ให้ดู โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ เจ้านิวเทอร์โบซิ่ง รถไถซิ่ง ไม่ล้างค่ะเนี่ย ดูสกปรกมาก เพราะว่าเดี๋ยวก็เอาไปใช้งานต่อแล้วก็เลยไม่ล้าง คุณไม่ไปเอาผ้าขึ้นให้เด็กๆล่ะคะคุณ
ไร
ใส่พานครับ ว่าวันนี้จะเอาไปขนมันนะคะ แล้วก็ไปไถ
ไปเนี่ย
<laughs> ไหนอ่ะ
นั่น นั่นข้างยุฐานน่ะ
เออเห็นแล้ว
โอ้ยก็คือมาใส่ฟังนี่ก่อนเนาะ
โอ้ยมันมองไม่เห็นน่ะ
ไปเลย
หวานบ้าอะไรเรา พอพ่อ ค้อนอยู่ไหนอ่ะ
เอาเสียฟังนี่ได้พ่อเอง
โอ๊ย เข้ามาอีก
เอาวะ
ได้ เอาลงลง ลง
ลงไม่ได้
มันไม่ได้เหมือนกัน ไม่ตรงลง
ต้องถือกล่องทั้งกันนี่ไป เอาคืนดิ ได้ยังน่ะ
พอพอเกินไป
ถอยหลังเหรอ
พอพอพอ มันไม่ตรงรูอ่ะ
ถอยหลังเหรอ
พอแล้ว ระดับความสูงมันได้แล้วเนี่ย เนี่ยมันไม่ตรงรูเนี่ย
มันมาตรงไหน มันต้องถอยหลังหรือเดินหน้า
เนี่ย เดินหน้าไป ไม่
คู่ที่สองนี่
มันต้องถอยหลังมาดิ
สรุปเดินหน้าหรือถอยหลัง เอา สุดแล้ว มันเป็นยังไงอยู่
ตรงแล้วมันก็ไม่ตรงรู
เอามาตรง
มันไม่เข้าเนี่ยเองต้องถอยมาอีก เออแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้เออนี่ละ นี่ละไอ้ของเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วได้เอง เอา อะไร
อย่า อย่าถ่ายหน้าเขายังไม่อาบน้ำ เอาอย่า เราก็ใช้บ้าง เออ ไม่เข้า พอแล้วค่ะทุกคนนุ่นต้องไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวนุ่นไปทำงานสาย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ สมนำหนา ฮ่าฮ่า คลิปนี้เราก็มาให้ดูความโกะกังของเรา ค้อนเคินก็ไม่เอามาเอาเอาเอา เรียบร้อยไปบะนี่